11 ปีแล้วที่โอลิเวอร์กับผมไปออดิชั่น เป็นเฟร็ดกับจอร์จ วิสลีย์มันผ่านไปไวมาก เป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งสำหรับเราสองคน เราได้เพื่อนที่จะคบกันไปชั่วชีวิต
ผมพูดด้วยความสัตย์จริง ผมได้ร่วมงานกับนักแสดงคนโปรด มันสุดยอดจริงๆ
มันเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด และผมรู้สึกโชคดีที่ J.K. Rowling ได้มอบตัวละครที่ยอดเยี่ยมให้กับชีวิตของผม
มันเปลี่ยนชีวิตผมไปมหาศาล ผมได้โตมาท่ามกลางผู้คนที่น่าทึ่งพวกนี้ ได้เรียนรู้อะไรมากมายในฐานะนักแสดงและมนุษย์คนหนึ่ง
ฉันเริ่มแสดงมาตั้งแต่ฉัน9 ขวบจนตอนนี้ฉันอายุ19 ฉันรักตัวละครนี้จริงๆ
ผมโชคดีมากที่ได้รับโอกาสที่ดีในสถานที่แห่งนี้เป็นที่แรก ผมจะมองย้อนกลับไปด้วยความรักเสมอ และขอบคุณทุกคนเป็นอย่างมาก
มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ผมได้พบกับผู้คนยอดเยี่ยม และมันได้สร้างเพื่อนแท้ให้กับผม
ทุกครั้งที่อยู่ในกองถ่าย ฉันตระหนักดีว่าฉันโชคดีมากที่ได้อยู่ที่นั่น
มันอยู่ในชีวิตของผมทุกวันทุกชั่วโมง การที่จะไม่ได้อยู่กับมันอีกแล้ว มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสะเทือนอารมณ์ มันเจ๋งสุดๆ แล้วผมรักเรื่องราวนี้ ฉะนั้นการที่ได้ทำหนังเรื่องนี้มาตลอด 10 ปีที่ผ่านมา มันเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริง
ทุกคนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับบนลงมา รักเรื่องราวนี้เห็นถึงคุณค่าของมัน และตระหนักว่านี่คือช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์
ฉันคงจะคิดถึงโลกแฮร์รี่สุดๆ และคงจะไม่ได้ทำงานชิ้นไหนที่มหัศจรรย์ มีจินตนาการ และสร้างสรรค์เท่า Harry Potter
ไม่มีสักเฟรมหนึ่งในหนังทุกภาค ที่ผมจะนั่งดูแล้วไม่รู้สึกเชื่อมโยงกับความทรงจำถึงสถานที่หรือใครบางคน ผมจะคิดถึงมันและคิดถึงเพื่อนๆ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง ขอบคุณมาก
คุณสำหรับแรงใจที่ให้กันใน10 ปีนี้
ผมรักทุกๆนาทีและขอบคุณมาก เพราะพวกคุณถึงทำให้10 ปีนี้มันสมบูรณ์แบบ